นี่ตัวนี้
ขอล้าง
รุ่นไหนนะ
รุ่น lekaround ครับ <laughs> ไม่ใช่ เป็น Aeropress ครับ Aeropress ตัวปกติ
อ๋อเห็นมีอะไรนะตัวเล็กด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ มี Aeropress Go Aeropress Go ไม่อยู่แล้วครับ มีพี่มาขอซื้อไปแล้ว
ว้าวขายไปแล้ว
<laughs> ขายทุกอย่างครับที่นี่ เดี๋ยวรออุณหภูมิน้ำร้อนก่อนนะครับ
อืม เออกาตัวนี้ดีไหม
ตัวนี้ดีครับดีจริงครับเพิ่งได้มาใหม่ครับตัวนี้
ว้าว
ก่อนหน้านี้ใช้ทำมอ
อืมสวยงามอ่ะ
ใช่มันคุมอุณหภูมิได้คงที่ครับ
อืม
ผมยกมาดูแล้วเวลายกมาลินอ่ะอุณหภูมิมันตกไปประมาณ 1-2 องศาเองในเวลาสัก4
อืม
นาที
แสดงว่าดีจริง
ดีจริงครับสายน้ำก็เล่นเล็กได้
แล้ววันนี้จะทำเมนูไหนพี่ชิมเนี่ย
วันนี้นะครับก็จะเป็น กาแฟตัวนี้เลยนะครับ
ว้าว
โคลัมเบียซีดาตัวนี้
สีด้านนะ
ที่นี่เสิร์ฟแล้ว350
ขายออกกี่เสิร์ฟแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนน่าจะไป2เสิร์ฟแล้วครับ อันนี้เหลืออีกแค่เสิร์ฟเดียวเท่านั้นนะ
ว้าวเฮ้ยโชคดีมาก
เสิร์ฟสุดท้ายแล้วครับ
โอ้ นี่ขอสัมผัสกลิ่นหน่อยสิ
<laughs> ใช่ครับ
นะ นี่ขอดูเมล็ดก่อนเมล็ด
นี่ครับ
โอ้เมล็ดสีสวยอ่ะ
ได้อีกเสิร์ฟหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกคั่วอะไรคั่วอ่อน คั่วอ่อนไหม
ใช่ครับตามที่ roaster เขา มาเลยก็ประมาณอ่อนครับ
อืม ไม่สวยไม่สวย กลิ่นทะลุแมสเดี๋ยว ไอเหลือเสิร์ฟเดียวจริงเหรอ
มันจะเหลืออีกหน่อยนึงแต่มันไม่ได้
อืมโอเคเหลือเสิร์ฟเดียวขอ
ถึงเสิร์ฟ
ดมเลย ว้าว เขาบอกอะไรบ้างนะจะหาเจอไหม
หาสตรอเบอรี่เจอ
เออนั่นสิสตรอเบอรี่ฝรั่ง watermelon syrup แล้วก็หวานด้วย ดูซิว่าจะเจอไหม ปกติเนี่ยชิมแต่ drip ยังไม่ค่อยชิม Aeropress เลย อันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบจะได้ลองชิมจริงจังครับ
ชิม Aeropress จาก ฝีมือ ของท็อปกาแฟมองบนนะครับ <laughs> ปกติพี่เล็กจะได้กินแต่ drip นะครับ
ใช่
ได้ชิม drip มาเยอะแล้ว วันนี้มาชิม Aeropress บ้าง
Aeropress นี่มันยุ่งยากไหมเนี่ย
มันไม่ยุ่งยากครับเราจะชงให้ยุ่งยากก็ได้หรือชงให้ง่ายก็ได้ นะครับ
<laughs> แล้วแต่เราเลยใช่ไหม
แต่เดี๋ยวสูตรวันนี้นะครับจะเป็นสูตรที่ยุ่งยากครับ
ว้าว
ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าสูตรยุ่งยากมันเป็นสูตรอะไร อันนี้ผม warm
วอร์มกระบอกนะ
ใช่ครับ
อืม แล้วก็บดด้วยคอมมานเดนเต้
ใช่ครับ
กี่คลิกครับเนี่ยเหมือน drip ไหม
ตัวนี้เบอร์เดียวกับ drip ครับ 25 คลิกท็อปอยากให้
25
สว่าง แต่ว่าก็มี body อยู่
บดเหมือนกันดูซิว่ารสชาติจะออกมาแนวทางเดียวกันไหม
ใช่นะครับ
เดี๋ยวทำอะไรอีกเนี่ย
เกี๊ยว
เคี้ยว
โอ้มันเล็กแข็งอ่ะ 25
โอ้ยสายเคี้ยวตลอดเลย
เดี๋ยวเอาสว่างสว่างหน่อยก็ได้ 25
เคี้ยวปุ๊บรู้เบอร์บดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ คำนวณมาแล้วเรียบร้อย <laughs> มันมีความแข็ง โอ้ ได้เรื่องครับ บอกเลยได้เรื่อง แล้วก็
เป็นไงบ้างพี่
มา น้ำร้อนที่ใช้ก็ครับ 25 เอ้ย 95 องศาอันนี้
95 องศา
ใช่ครับ วอร์มกระบอกซะอย่างดี ลืมบดกาแฟ
ลืมบดกาแฟ ใช้กี่กรัมครับเนี่ย
18 ครับ
18 กรัม ratio มันจะคล้ายๆกับ drip ไหม
เรโชจะแคบกว่าครับ น้ำจบแค่ 170ใช่
โอ้เข้มเลย
ใช่
170 18 กรัม
ใช่ครับ ก็พอเสร็จแล้วก็เจือจางน้ำอีก 10 ml พอแล้วครับ มันก็จะสว่างเหมือนดริปคล้ายๆครับ
นี่ feeling เป็นไงบทเป็นไง
เบามากพี่
นี่
กลิ่นหอม
ผมขอนะครับ
กลิ่นฟุ้ง
หมดแล้วอ่ะ
ขอดูไกลไซส์หน่อย
นี่ครับไก่ใส
อันนี้เนาะ
ไปไหนต่อ
อะไรกันนะ
น่าจะ
ว่าจะหาอะไรกินไปเรื่อยๆ
หอมมากหอมมาก
ทางร้านก็อร่อย
นี่
อยากชิมแล้วอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ขอบคุณครับ
เราคุณเต่ากลับบ้านไหม
นี่ก็ warm AeroPress ของเรานะครับ
ดูท่าแล้วเหมือนแบบจะนานกว่า drip เลยอ่ะ
ถ้าชงอ่ะก็จะประมาณกัน
สวัสดีครับพี่
ประมาณกันเลยครับถ้าสูตรนี้
อืม
ดื่มอะไรดีเอ่ย
อันนี้จะเป็นสูตรที่ใช้ที่ร้านนะครับนะ
อืม
เป็นใส่กาแฟ2รอบนะครับ เดี๋ยวท็อปขออนุญาตเริ่มใส่เลยเนาะ
อยากดื่มเป็นกาแฟดำหรือกาแฟนม
ได้เลยได้เลย
นะ
ดี
ลุยเลยครับ
อเมริกาโน่แบบคั่วกลางๆอะครับ
นี่อยากชิมแย่แล้วเนี่ย
คั่วกลางๆเนาะเอาเป็นกลางๆนะ
ครับ
นะครับ
โอเค
แล้วก็เอา คั่วเข้ม tea bag
ได้เลยค่ะเป็นอเมริกาโน่เนาะ
อืมกลิ่นแบบ
โอเค
ฟุ้งมาก
อันนี้กลับบ้านนะคะแล้วก็อันนี้กินหมด
นะครับ จะเหลือไว้ก่อน
กลับบ้านเหมือนกันเอาไปแยกเนาะ
โอ้ต้องใส่สองรอบด้วยเหรอ
โอเคแยกแล้วส่งนะคะ
ใช่ครับท็อปอยากให้
แยกแล้วส่งหรือว่าเอาใส่แก้ว
รสชาติเสิร์ฟนี้มันมีความซับซ้อนของกาแฟ
เอา
ใส่แก้วเลยเนาะ
โอ้โห
ครับเอาไม่หวานนะครับ
ครับ
ได้จ้ะ
มา เดี๋ยวเราเริ่มนะครับ
รู้สึกว่ามีความพิเศษ
ใช่ สูตรนี้เป็น recipe ของท็อปเองเลยนะครับ มา เริ่มกันดีกว่า น้ำร้อน 95 องศาครับ
โอ้กลิ่นฟุ้งมากอ่ะ หอมหอมหอม
คนครับ
อืม อืม กี่นาทีถึงใส่ครั้งที่สองนะ
ครั้งที่2ใส่ได้เลยครับ แต่ว่าต้องใส่เบาๆไม่ให้กาแฟจมครับ
อ๋อไหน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  มันลอยอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับพี่เล็ก
อ๋อ
แล้วก็
ของปูส้มนะคะ
1 นาทีครับก็ลินก็
อืม
ไหว แข็งแข็งเลย ชื่นใจ ขอบคุณมากค่ะพี่
อืม
พร้อมเพย์ตรงนี้เลยได้ครับ
ได้เลยค่ะพี่
โอ้ยกลิ่นยั่วยั่วกลิ่นยั่วยั่ว
ใช่
ใช่ครับ
90 บาทจ้ะพี่
อืม
หอมฟุ้งมากครับ
ใช่ โอ้กลิ่นแบบ
พี่ที่ร้านมีสแกนสะสมแต้มด้วยนะ
ฟุ้งมากครับ อันนี้คือทำแล้วเนี่ย
ไล่อากาศครับเวลากดเราจะไม่
โอ้
มีอากาศมา
ต้องไล่อากาศแบบปริมๆเลยนะ
ใช่ครับ ก็
แอนไลน์ได้เลย
อื
ตอนนี้จะเร็วมาก
ม
แต้ม
ปึ๊บ
อือหือ แล้วเดี๋ยวเรามาดูท่า บางคนมีน้ำใต้ศอกนะท็อปต้องมีน้ำอะไรนะ
ท่านี้เหรอ ของท็อป
ต้องเป็นยังไงท็อป
ท่าธรรมดาก็พอ ท็อปจะไม่ให้กระบอกเอียงครับท็อปจะเอามือมากำไว้
อืม
แล้วกดให้จบอยู่ที่2 นาทีครึ่งครับ
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ย ไปเร็วจริงอ่ะ
ใช่ เสร็จแล้ว
โอ้นี่เห็นสีเลยแบบ นะเฮ้ยสีใกล้เคียงกับ drip นะเนี่ย
ใช่ครับ
มีแค่สแกนอย่างเดียว
นี่ครับเสร็จแล้วครับผมก็นึกว่าเอ้ยจะนานกดก็ไม่นานนะฮะ เอาลืมเปิดแมส ขอเปิดแมสหน่อย หอมมาก
สวัสดีจ้าพี่
เอาเอสเย็นแก้วนึงครับ
ผลไม้สุก
เอสเย็นแก้วหนึ่ง
อุ้ยน่าลองอุ้ยแก้วเพียบเลย
พี่ทานเอสแบบเข้มๆหรือทานเอส
นี่เรามีแก้วให้ลองชิมกันหลายแก้วเลยนะ อันนี้ของ ABC อันนี้ครูฟนะครับ
เอาสว่างหน่อยไหมครับรสชาติเอา
แล้วแต่ท็อปจะเสิร์ฟพี่เลย อ๋อสว่างหน่อยก็เติมน้ำใช่ไหม
ประมาณ 10 ml ครับ
โอเค
นี่ครับ
แก้วต่างกันเนี่ยรสชาติ เหมือนกันไหม
ไอ้สองตัวนี้เหมือนกันอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นทรง balance นะครับ
เออเหมือนกัน
แต่ตัวนี้จะเป็นการดึงอโรมาแล้วก็ความหวาน
อืม
ของกาแฟ ถ้าตัวนี้จะออกเปรี้ยวครับ อโรมาจะเบากว่าตัวนี้ครับ เหมือนกรดอะนะกรดแอสติกหรืออะไรนะ
อืม อ่า
ใช่ มันจะดันขึ้นมานะครับ
อ๋อกด
ทำให้เปรี้ยว
ก็เลยเปรี้ยวอันนี้เน้นหวานอันตัวนี้ balance เนาะ
ดัน ใช่ ใช่ครับ ใช่
มาลองครับ
พี่เล็กลองซีด้าที่ชงจาก balance ก่อน
โอเคเมื่อกี้ เสิร์ฟแล้วเท่าไหร่นะครับ
350 ครับ
350ครับทุกคน
ต้นทุนนะ375นะ อันนี้คือเหมือนว่ามาแบ่งกันให้ชิมครับ
อันนี้ขายต่ำกว่าทุนนะ
ลอง ต่ำกว่าทุนครับ อันนี้ไม่ได้กำไรครับ
หอม หอมแบบผลไม้สุกๆมาเลย
ประมาณ
เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า
เฮ้ยรู้สึก คล้ายตัวบูชบูชเลยอ่ะ
เป็นไงเล่า
บูชบูชโคลัมเบียก็ตัวนี้ก็โคลัมเบียเหมือนกันปะ
โคลัมเบียเหมือนกัน
เออรู้สึกคล้ายตัวบูชบูชเลยอ่ะ
ฉ่ำมาก
แต่มีความเป็น ความเปรี้ยวอ่ะ
สตรอเบอรี่
ใช่เลย
นะเป็น Aeropress ที่มีความซับซ้อน
ใช่เลย ลืมเลยว่าอันนี้ทำมาจาก Aeropress
ใช่
คือปกติกิน drip รสชาติมันก็คล้ายกันเลยนะแต่ว่ามันรู้สึกว่า มันชัดกว่า
body จะหนักกว่าชัดกว่า
ใช่เลย มีความเป็นฝรั่งด้วย
aftertaste มายาว
taste ดีแต่ลองแก้วอื่นก่อนแก้วอื่น ต้องมาไล่มานี่นะนี่หวานเขาบอกหวาน
อันนี้ หวาน
อันนี้ balance นะ balance อันนี้หวาน นี่แก้วหวานครับบอก
ปกติพี่ดื่มแต่อเมริกาโน่ใช่ไหมพี่
เฮ้ยแต่กลิ่นใกล้เคียง
นะ
กลิ่นรสชาติใกล้เคียงกับตัว balance อะ
เอาตัวนี้ที่รอ
ตัวนี้ก็คือเหมือนเขาเคลมมาเป็นตัว balance ของ
กินแบบออก fruity ป่ะคะหรือว่ากินเข้ม
อ๋อกิน
เปรี้ยวหวาน
ปกติไม่กินเข้มอะ
คล้ายกันเลย
อ๋อ
คล้ายกัน
ยังแยกไม่ออกเลย
ใช่
เอาใหม่มาอันนี้เขาบอกเป็น
ตัวนี้เขาบอกเปรี้ยว
จะออกแบบ
เขาบอกเป็นแก้วเปรี้ยวนะครับทุกคน
เหมือน fruity เบาๆ
ใช่
เป็นแบบเปรี้ยวๆนิดๆเบาๆบางๆใช่ไหมพี่แต่ไม่ได้เปรี้ยวจ๋ามาก
เปรี้ยวขึ้นเลย
ทำไมเปรี้ยวขึ้น
เปรี้ยวขึ้นเลย
เปรี้ยวนำอ่ะ
ใช่ เปรี้ยวจริง
เปรี้ยวนำจริงครับ
เห็นไหมครับว่าแก้วส่งผลกับรสชาติด้วย
ง ง
นี้แต่ว่าตัวนี้พี่
ท็อปวันนี้
body จะหนักกว่านะเพราะตัวนี้ขึ้นหม้อตัว
ใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียงกันครับท็อปว่านะเท่าที่ชิมของพี่เล็กครับ
นี้สกัด พี่ดื่มกับไหม
ได้
อันนี้
ดื่มนะคะ
เด่นเลย
ใช่ครับมันจะโดดเลย
แบบความเปรี้ยวขึ้นมาเลยเนี่ย
รสชาติ ใช่ครับ
นี่เหรอ
ตัวนี้เปรี้ยวโดดเลยครับ ใช่
เฮ้ยมันแปลกจริงนะเนี่ย เด่นเลยอ่ะ
อันนี้ก็คือถ้าลูกค้าชอบเปรี้ยวก็ใส่แก้วใบนี้เสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลย
อันนี้คือ
ชอบหวานอโรมาครับก็ตัวนี้เลย
หวาน แต่ อันนี้เขาบอกว่าเขาบอก balance ก็เปรี้ยวหวาน
ตัวนี้ balance ก็กลมกล่อม
เหมาะกับ
อันนี้เขาบอก balance หรือว่าแบบเน้นหวานไหม
คาราเมลคาราเมล
ออกเน้นหวานนะ
fruity นิด
อ๋อเหรอสงสัยเดี๋ยวต้องชิมอีกที
ตัวนี้หวานกับอโรมา
เดี๋ยวชิมอีกที
ที่ชัด ใช่
สงสัยครับตัวนี้แบบเน้นหวานนะ ความเปรี้ยวลดลง
อร่อยนะ
ๆนะ
อร่อย
balance ขึ้นหวานมาหวานมา
แบบช็อกโกแลตช็อกโกแลตแบบ
อืมอร่อย
ไม่หนักเกินไปไม่แบบดื่มสว่างสว่าง
ไม่เปรี้ยว
รู้สึก
เดี๋ยวโอกาส
กินกลับมาปุ๊บ ตัวเนี้ย
แต่ถ้าของพี่พอขึ้นหม้อปุ๊บ body จะหนักกว่าตัวที่ให้ชิมนะ
รู้สึก กลมๆอ่ะ นี่ครับมาครับทุกคน
เนี่ยพี่ลองดู แต่ถ้าไดสีผมมีลงไดนะถ้าพี่อยากจะ
ผมได้ฝรั่งนะ
ไดขาให้เป็นสีดำ
มีความเปรี้ยวแบบสตรอเบอรี่นะ
แต่เนี้ยสีเดิม
เดี๋ยวเดินไปดู
แล้วก็หวาน
ได้พี่เดิมๆเลยครับตัวนี้
ขออนุญาตเอาตลับเมตรวัดหน่อยนะ
ได้เลยพี่เอาเลยครับตามสบายเลยครับพี่
ง่ายๆอ่ะนะ
แต่
เป็นเมกาโน่ที่แบบดื่มง่ายๆไม่หนักมากไม่นี่ เหมาะแก่แบบดื่มบ่าย
ปกติ ผมดื่ม
โอเค
จิบจนเย็นน่ะถึงจะ
กลางวันไง
ๆอ๋อเอาหนักๆ
ได้แบบสตรอเบอรี่ชัดอะครับ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้
ก็แบบ
ครับผม
เนี่ย ทำงานทั้งวันอยู่แล้ว
เดี๋ยวจบไม่สวยครับ
ดื่มเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
พี่ลองดูนะตัวนี้น้ำแข็งละลายอ่ะ
จะสดชื่นขึ้น
มันก็ยังเป็นกาแฟอยู่นะมันจะไม่จืดแบบเป็นน้ำเปล่า
หวานขึ้นเลย
กลืนแบบตามแบบ
ไว้พี่ลอง
หวานอะ กลืนน้ำลายตามแล้วหวาน มันติดคอดีเนาะ ก็เขาบอกกาแฟดีเนี่ยต้องติดคอนานปะ
ติดคอนาน
ติดคอไม่ได้ติดคอหายใจไม่ออกนะคือแบบ
<laughs> ติดคอนาน
มันยังชุ่มฉ่ำอยู่ในลำคอ
ใช่
แต่ถ้าทำเป็นเย็นน่าจะแบบ
ก็สดชื่นขึ้น
สดชื่นเนาะ
ใช่ครับ
เอ้ยดีอ่ะ
อืม
โดนอีกแล้วมั้งเนี่ย
โดนอีกแล้ว
โดนนี่
<laughs> ลองไหมพี่เล็กลองเย็นไหมครับเดี๋ยวใส่น้ำแข็งให้
โอ้ โอเคโอเค
อันนี้มี mark ไว้ตรงฝานะว่า cool down เขียนไว้ให้
โอ้ยเย็นกลิ่นมัน
อืม
อันนี้ห่อกลับเดี๋ยวติด
เฮ้ยกลิ่นทำไมชัดขึ้นอ่ะ
ให้ มันไม่ห่อ
กลิ่นควักสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่หวาน
สตรอเบอรี่
หวานแบบสตรอเบอรี่ โอ้ตัวนี้แนะนำเลยอ่ะ ต้อง แล้วแต่คนชอบดีกว่าเนาะ
แล้วแต่คนชอบครับ
แต่ผมว่าเย็นอ่ะดื่มเย็นอ่ะสดชื่นแล้วก็แบบชัดขึ้น
ใช่ เพราะ Aeropress ตัวนี้ทำ ratio 1:10
เฮ้ยสตรอเบอรี่มา
ใช่
ชัดตอนเย็นจริงๆ
สดชื่น มาถึงแล้วครับเจอ
<laughs> เจอฮะ
เจอ
โอเคท็อป
ครับผม
จะบอกว่าประทับใจกับตัวนี้
ใช่
ประทับใจเลย
แอ
กินร้อนเนี่ยยังไม่เท่าไหร่แต่พอมาใส่น้ำแข็งเนี่ย เฮ้ยสดชื่นอ่ะ
สดชื่น ใช่
ว้าวเลยอ่ะ โอ้เจ๋งมากเจ๋งมาก
ครับผม
ถ้าใครอยากมาชิม แบบนี้นะครับ Aeropress สูตรเฉพาะกาแฟมองบน
ใช่ครับ
ชวนเพื่อนมาเลย
มาได้เลยนะครับนะที่สวนน้ำสายไหมครับผมถนนเพิ่มสินครับก็ใครอยากมามองบนนะครับหรือว่ายังค้นพบตัวเองไม่เจอว่าชอบรสชาติไหน มาเลยครับแนะนำให้มาหานะครับเดี๋ยวท็อปจะพาเปิดประสบการณ์นะครับผม
จัดไปครับผม
จัดไปครับ
โอเคทุกคนวันนี้ จัดไปครับเสิร์ฟ350 บาท ขาดทุนนะท็อปบอกขาดทุน
ขาดทุนครับ
<laughs> ต้นทุนมาเท่าไหร่นะ
275เอ้ย 375
300
375กิน350 บาท
ใช่
คนกินกำไรละ
คนกินกำไรครับ
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณมากที่แบบเอ้ยชงกาแฟตั้งแต่ moka pot เลยแล้วก็มาว้าวตรง Aeropress
ใช่
ใครอยากโดนนะฮะอยากโดนเลยนะ อยากโดนป้ายยา
อยากโดนป้ายยามาเลยครับมาเลย
<laughs> ต้องมานะฮะกาแฟโมนนะครับผม
มองบนแค่ป้ายเบาๆก็ติด
<laughs> ต้องมองบนยังไงนะ
งง
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะพาไปร้านไหนหรือไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันไว้นะยังไงฝากกาแฟมองบนไว้ด้วยนะครับผม
ครับ ฝากไว้ด้วยครับ
บ๊ายบายแล้วครับผมปริมครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ